สวัสดี เอฟ ซี ทำเมกเฮา วันนี้ ก็สิพามา ชม ขุนแผนบ้านกร่าง พิมพ์แขนอ่อน พายคู่ เออ แต่ว่ามื้อนี้มีซีกเดียว ซีกหนึ่ง เออ คือตัดออกไปแล้ว แท้เกียงใดเฮาก็ชมไปพร้อมกัน เอ่อ เบิ่งพุทธศิลป์ ไปนำกัน <coughs> ความอ่อนช้อย คือทำความสะอาด จักหน่อย ถ้าเป็นของเก่าของมีอายุหลายปีก็จะ ถ้าเราไปล้างน้ำล้างหยัง ปัดความสะอาดออกส่ำใดส่ำหนึ่งนี่จะบ่ผุบ่ร่อนออก ความแข็ง แข็งแกร่ง ความแข็งแกร่ง ตกใส่ กระเบื้องดังปิ๊งๆพู้นล่ะ นี่คือด้านตัดออกไป นี่ นี่ด้านตัดออกไปนี่ รอยตัดออกไป ถ้าของอายุบ่ถึง เราทำความสะอาดล้างน้ำนี่ ขี้ดินก็ขูออกแล้ว เออ อันนี้คือ เอ่อ อาจารย์ถู เอ่อ ถูแห้งใส่แปรงถู ทำความสะอาดก็คงเดิมๆนะ <coughs> ก็ได้มาก็เลยเอาลงมาให้ทำเมกเฮาชมไปนำกัน ของแปลกๆมันก็มีหลายพิมพ์ เอ่อ เฮาศึกษาผู้ศึกษาเก็บสะสม ทำความสะอาดแล้วก็ตาก แดดหน่อยหนึ่ง เออ คันของถึงอายุเฮาถิ่มลงน้ำมันก็จะบ่มีฟอง มากมายดอก จะบ่มีฟองเลยล่ะ นอกจากแต่สิมีรูอากาศเท่านั้น ของปลอมทิ่มลงไปนี่ฟดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพู้นล่ะ คือต้อง ศึกษาซะก่อนก่อนเก็บ ศึกษาพิสูจน์ นิดหน่อย ค่อยเก็บเพื่อความมั่นใจ ล้างคือเก่า บ่ขีดกระจกได้ปานพระ รอดพู้นบ่ ความแข็งแกร่ง ได้แปลกๆมาก็เอามา ลงให้ธรรมิกเราชมไปพร้อมๆกัน ลูบดู๋ๆ ก็บ่ออกดอกมันแข็ง หลังกระดาน ก็จะมีรอยมือนิดหน่อย เออ หลังกระดาน นี่คือรอยตัดออกไปแล้ว จะเป็นขุนแผนพิมพ์แขนอ่อน พายคู่ สำหรับธรรมิกผู้ที่ชอบเก็บสะสม ผู้เบิ่งเป็นแล้ว ก็สิเบิ่งง่ายเก็บ ผู้เบิ่งบ่ทันเป็นก็เบิ่งไปเรื่อยเบิ่ง นำครูบาอาจารย์เราถ่ายทอดเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ไป อืม เป็นความรู้เป็นวิทยาทาน ก่อนเก็บสะสม สำหรับเทปนี้ก็ มี ขุนแผนมาให้ธรรมิกเราชม <coughs> ได้แนวแปลกๆก็สิเอามาลงให้ธรรมิกเราชมไปนำดอก